นิทานอีสปเรื่อง นกกระยางผู้เย่อหยิ่ง นกกระยางตัวหนึ่งมีนิสัยเย่อหยิ่งและหลงตน ทุกวันมันจะเดินด้อมๆหาอาหารอยู่ริมฝั่งน้ำ มองเห็นเงาจะงอยของปากคอ และขาอันเรียวงามอันทั้งรูปร่างสลดสะององเอวของตัวเองที่ปรากฏอยู่ในน้ำ นกกระยางอดที่จะนึกถึงการกระหยิ่มอิ่มเอมใจไม่ได้ทุกครั้งไป ครั้นเหลือบเห็นปลาช่อนกับปลาชะโดว่ายอยู่เคียงคู่กัน มันเกือบจะถลาเข้าจิกตามสัญชาตญาณ แต่พลันนึกได้ว่ายังไม่ถึงเวลากลางวัน อ่ะ อย่าพึ่งเลยดีกว่า นกกระยางบอกตัวเอง แม้เจ้าปลาชะโดสองตัวนี้จะถึงได้โตขนาดน่ากิน แต่การกินอาหารก่อนเวลาอันสมควรเช่นนี้ ไม่ใช่กิริยาของนกผู้มีตระกูลอย่างเราเลยสักนิด เมื่อปล่อยให้ปลาช่อนและปลาชะโดว่ายผ่านไป นกกระยางเดินเล่นต่อไปอย่างสำราญ อีกสักพักจนถึงเวลาเที่ยง มันเริ่มรู้สึกหิวมองลงไปในลำธาร เห็นปลาเข็มตัวเล็กๆว่ายอยู่กลุ่มใหญ่ อุ๊ย รออีกสักพักดีกว่า นกผู้มีตระกูลอย่างเราจะกินปลาเข็มแบบนั้นเป็นอาหารได้อย่างไร นกกระยางบอกกับตัวเองและพยายามเดินต่อไป จนมันรู้สึกหิวจนแสบท้อง แต่เมื่อเห็นเพียงปลาซิวก็กัดฟันเดินต่อไป อีกไม่ไกลนักก็ชักจะรู้สึกหน้ามืดจึงสอดส่องสายตาเห็นมองหาอาหาร และเห็นหอยทากเปลือกแข็งตัวหนึ่งลอยอยู่ในเลน มันถลาเข้าจิกกินอย่างไม่สนใจอย่างสายตาของนกทั้งหลายที่เกาะอยู่บริเวณนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อโชคลาภและโอกาสลอยมาอยู่ตรงหน้า อย่าทำเพิกเฉยหยิ่งยโส เพราะเมื่อมันหลุดลอยผ่านไปแล้ว อาจจะต้องมานั่งเสียใจภายหลัง นิทานอีสปเรื่องกบอยากเกิดใหม่ กบตัวหนึ่งนั่งอยู่ข้างกำแพงวัด ทุกเช้ามันเฝ้าดูพระออกบิณฑบาตตั้งแต่เช้ามืด พอพระกลับมาถึงวัดเพื่อฉันภัตตาหารเช้า กบตัวเดิมนึกในใจอยากเกิดเป็นพระ มีคนถวายภัตตาหารให้ฉันทุกวัน เมื่อพระฉันเสร็จก็นำอาหารที่เหลือมากมายนั้นไปให้เด็กวัดกินต่อ แล้วเด็กวัดก็กินกันอย่างอร็ดอร่อย ตอนนี้กบเปลี่ยนใจอยากเกิดเป็นเด็กวัด สบายกว่าพระ หลายคนตื่นสายได้ และไม่ต้องออกตามพระไปบิณฑบาตก็ได้ เมื่อเด็กวัดกินกันเสร็จ ก็โกยอาหารที่เหลือทั้งหมดให้กับหมาวัดไปกิน จากนั้นก็ช่วยกันล้างจาน ถึงตอนนี้เจ้ากบก็เปลี่ยนใจอยากเกิดเป็นหมาวัด เพราะไม่ต้องล้างจานเหมือนเด็กวัด พอหมาวัดกินเสร็จ ก็แยกย้ายไปทำหน้าที่เฝ้าบริเวณวัด คอยเห่าคนแปลกหน้า ฝูงแมลงวันก็บินมาตอม แทะเล็มอาหารต่อจากหมาวัด กบเปลี่ยนใจแล้วอยากเกิดเป็นแมลงวัน สบายที่สุด ไม่ต้องทำอะไรเลย หนำซ้ำยังมีกองอาหารให้กินไม่มีหมด ขณะที่เจ้ากบฟุ้งซ่านกำลังคิดเพลินๆอยู่นั้น มันหันมาเห็นแมลงวันบินมาใกล้ๆ จึงใช้ลิ้นตวัดเอาแมลงวันเข้าปากตัวเองด้วยสัญชาตญาณ ถึงตอนนี้ กบฟุ้งซ่านจึงคิดได้ฉับพลัน เออ เป็นตัวของเราเองนั่นแหละ ดีที่สุดเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการมีชีวิตที่ดีย่อมมาจากการรู้จักตนเอง นิทานอีสปเรื่อง พ่อไก่แม่ไก่กับไข่มุก พ่อไก่ตัวหนึ่งกำลังเดินเล่นอยู่ในฟาร์มท่ามกลางแม่ไก่ทั้งหลาย ทันใดนั้นพ่อไก่ก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างส่องแสงประกายวาววับอยู่พื้นดิน โอ้ สวยจัง พ่อไก่ร้องอุทาน นั่นน่ะของข้า และมันก็รีบคุ้ยเขี่ยสิ่งนั้นออกมาจากพื้นดิน แต่ทว่านั้นกลับเป็นไข่มุกเม็ดหนึ่งที่มีคนทำหล่นไว้ มันอาจจะมีค่าสำหรับมนุษย์ที่เห็นคุณค่ามัน แต่สำหรับข้าแล้วเมล็ดข้าวเมล็ดเดียวยังมีค่าดีกว่าไข่มุกเป็นไหนๆ แม่ไก่ตอบ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสิ่งของที่ล้ำค่ามีไว้สำหรับผู้ที่มองเห็นคุณค่าของมัน นิทานอีสปเรื่องสิงโตแบ่งเนื้อ สิงโตตัวหนึ่งได้ออกไปล่าเหยื่อพร้อมกับสุนัขจิ้งจอกและหมาป่า พวกมันได้ออกตระเวนล่าเหยื่อจนกระทั่งไปพบกับกวางตัวหนึ่ง และได้ปลิดชีวิตมันเสีย จากนั้นก็ถึงคำถามว่าจะแบ่งซากกวางนี้อย่างไรดี แล่เนื้อกวาง1 ใน 4ส่วนนั้นให้ข้า เจ้าสิงโตคำรามเสียงดัง สัตว์ตัวอื่นจึงทำการถลกหนังและแบ่งเนื้อกวางออกเป็น4ส่วน สิงโตยืนอยู่หน้าซากกวางนั้นและประกาศตัดสินต่อว่า เนื้อส่วนแรกนั้นเป็นของข้าในฐานะเจ้าป่า ส่วนที่สองเป็นของข้าในฐานะผู้ตัดสิน และส่วนที่สามก็ต้องเป็นของข้าเพราะข้าเข้าร่วมการล่าเหยื่อด้วย และสำหรับส่วนที่สี่เอาละข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพวกเจ้ากล้าจะเข้ามาเอาไหม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าคาดหวังความยุติธรรมจากผู้ปกครอง นิทานอีสปเรื่องนกนางแอ่นและนกตัวอื่น ชาวนาคนหนึ่งกำลังหว่านเมล็ดพันธุ์ลงในทุ่ง ซึ่งเป็นที่พักของนกนางแอ่นและนกตัวอื่น กำลังกระโดดไปมาเพื่อจิกกินอาหาร นกนางแอ่นจึงกล่าวเตือนนกอื่นๆว่า นี่พวกเจ้าจงระวังชายคนนั้นไว้ให้ดี ทำไมล่ะ เขากำลังทำอะไรอยู่หรือ นกอื่นๆถาม เขากำลังหว่านเมล็ดป่าน พวกเจ้าจงจิกกินเมล็ดนั้นเสีย ไม่เช่นนั้นแล้วพวกเจ้าจะเสียใจ นกนางแอ่นเอ่ยเตือน แต่พวกนกอื่นๆหาสนใจฟังไม่ เชอะ พวกเราอย่าไปสนใจ ในที่สุดเมื่อเมล็ดป่านได้งอกเงยขึ้นเป็นต้น และถูกนำมาถักเป็นเชือก และเชือกที่ถูกนำมาก็ทำมาเป็นตาข่ายที่เคยถูกคำเตือนของนกนางแอ่น ก็ถูกจับด้วยตาข่ายที่ทำจากเชือกป่าน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงทำลายเมล็ดพันธุ์แห่งความชั่วร้าย มิฉะนั้นจะทำให้เราเป็นวินาศย่อยยับ
นิทานอีสปเรื่องมนุษย์และอูฐ ครั้งแรกที่มนุษย์เห็นอูฐต่างก็พากันกลัวและตกใจเพราะความใหญ่โตของมัน บางคนถึงกับวิ่งหนีก็มี ด้วยความที่มนุษย์เห็นอูฐบ่อยครั้ง ต่อมามนุษย์จึงรู้สึกธรรมดา และรู้ว่ามันเป็นสัตว์ที่เชื่อง ไม่ดื้อรั้น มนุษย์จึงกล้าเข้าใกล้มัน เมื่อมนุษย์คุ้นเคยกับอูฐจึงเข้าใจว่ามันเป็นสัตว์ที่ไม่ขี้โมโห หลังจากนั้นมนุษย์จึงไม่รู้สึกเกรงกลัวมัน จนกล้านำเอาบังเหียนใส่หลังของมันและให้เด็กๆขึ้นหลังเล่น สุดท้ายมนุษย์ก็ใช้อูฐเป็นพาหนะใช้บรรทุกของต่างๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้มีปัญญาย่อมรู้จักวิธีการใช้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆ นิทานอีสปเรื่อง มดในขวดน้ำตาล มดตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในขวดน้ำตาล มันกินน้ำตาลเป็นอาหาร วันหนึ่งมันเดินลงมาจากขวดน้ำตาล มันรู้สึกแปลกไปมาก เพราะว่ามันไม่เคยออกจากนอกขวดน้ำตาลเลย มดลองเดินออกไปนิดนึง ก็เห็นเนยแข็งก้อนโตวางอยู่ มันจึงลองชิมดู ปรากฏว่าอร่อยมาก มันจึงอุทานออกมาว่า เราน่าจะออกมาข้างนอกตั้งนานแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนเราต้องรู้จักเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นิทานอีสปเรื่องหมูไปงานเลี้ยง หมาจัดงานเลี้ยงขึ้น จึงเชิญหมูหลายตัวไปกินงานเลี้ยงด้วย พอได้เวลาทานอาหาร พวกหมูเหล่านั้นก็กินอาหารกันอย่างมุมมาม พวกเจ้าข้าว่าค่อยๆกินก็ได้ หมาร้องเตือนอย่างเป็นห่วง
โอ้โหไม่ต้องเป็นห่วงพวกข้าหรอก พวกข้าน่ะจะกินกันให้เต็มไปเลย
เวลาผ่านไปไม่นาน หมูแต่ละตัวก็กินจนพุงกาง แต่มันก็ยังสวาปามกินต่อไปไม่หยุด ในที่สุดท้องก็แตกตายกันทุกตัว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่เสพสุขจนเกินพอดี ก็จะมีแต่ความทุกข์ นิทานอีสปเรื่องหนอนกับงูเหลือม หนอนน้อยตัวหนึ่งกำลังเดินอยู่ในป่าใหญ่อย่างเพลิดเพลิน และแล้วก็มีลมวูบหนึ่งพัดมา จนทำให้ตัวมันกระเด็นกระดอนออกไปนอกเส้นทาง พอเจ้าหนอนตั้งหลักได้ มันก็พูดขึ้นว่า ลมอะไรพัดมาทางเราไม่ทันรู้ตัว งูเหลือมนอนอยู่ใกล้ๆ ได้ยินเช่นนั้นจึงพูดขึ้นมาว่า
พายุอะไรกันเล่า มันเป็นเพียงลมหายใจของข้า
หนอนได้ยินจึงกล่าวโต้ตอบไปว่า ท่านผู้ยิ่งใหญ่ เพียงแค่ลมหายใจของท่านทำให้ข้ากระเด็นกระดอนออกไปนอกเส้นทางเลยนะนี่ ท่านคงเป็นผู้ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ข้าอยากเป็นอย่างท่านบ้างจังเลย ในทันใดนั้นเอง นายพรานประมาณ10 กว่าคนใช้เชือกมัดงูเหลือมไปอย่างง่ายดายหนอนน้อยได้เห็นเข้า จึงรำพึงรำพันตัวเองว่า เป็นหนอนน้อยอย่างเราน่ะดีแล้ว ดูสิ เป็นใหญ่อย่างงูเหลือมมีแต่อันตราย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เป็นผู้น้อยมีอันตรายน้อย เป็นผู้มีอำนาจยิ่งใหญ่ก็มีอันตรายมาก นิทานอีสปเรื่องแม่ไก่กับแมงป่อง แม่ไก่เคยจิกกินลูกแมงป่องเป็นอาหารทำให้พ่อและแม่ของแมงป่องโกรธแค้นมาก วันหนึ่งแม่ของแมงป่องเห็นแม่ไก่พาลูกออกมาหาอาหาร แมงป่องคิดแก้แค้นจึงวิ่งไปหมายจะต่อยลูกของแม่ไก่แต่ละตัว พอแมงป่องวิ่งไปเกือบถึงตัวลูกเจี๊ยบ มันจึงหยุดคิดได้ว่าลูกเราตายไปแล้ว ถึงเราคิดจะแก้แค้น ลูกเราก็คงไม่ฟื้นคืนมาดังเดิม เมื่อพูดจบแมงป่องก็เดินจากไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร